สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังปูเป้นะครับ วันนี้ก็มีเหตุการณ์ได้กลับบ้านด่วนนะครับปูเป้ กินข้าวเช้าเสร็จปุ๊บ คือต้องล้างช้างขึ้นรถเลยตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ แถวอุทุมพรแล้วนะครับผมแล้วก็แวะซื้อหญ้าก่อนที่จะเข้าโพธิ์ศรีสุวรรณรัตนะนะครับผม ก็เอาไปสักสามร้อยคะแนนครับผมเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ทันมันจะเหลืองหญ้าพวกนี้เหลืองไวนะครับ แถมให้แน่ได้ยายแถมให้แน่ แวะอุดหนุนยายก่อนนะครับผม มาอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับผม แถมหมดอันละยาย <laughs> สิได้ปิดร้านไว้ไว้นะยาย เต็มคาราเบลเลยครับผม อันนี้จัดให้ปูเป้ไปก่อนครับ จุๆไปเลยนะครับเดี๋ยวกลับถึงบ้านสงสัยเราจะได้ สั่งต้นสับปะรดอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่า คนป่วยเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็ได้เอาไปทั้งหมดสามร้อยเอ้ยสามร้อยคะแนนนะคะ ทั้งหมดก็จะประมาณหกสิบหกสิบสองมัดยายแถมสองมัดนะคะ หมดเหมาหมดพอดีเลยนะคะคุณยายมีสามร้อยพอดี แถมสองมัด คุณยายบอกว่าตอนเช้าไปเกี่ยวแต่เช้านะคะ แล้วก็มามัดมัดขาย
จ้าก็ก็ไม่ได้ไปง่ายหรอกประมาณสี่โมง
จ้ายายบอกว่าสี่โมงนะคะ จะไป
ตอนนี้ไม่
จะไปตัดจะไปเกี่ยวมาอีก พรุ่งนี้เช้าขายต่อนะคะ ที่นี่แบบเยอะมากนะคะ นี่ เมื่อก่อนตอนที่แล้วซื้ออยู่ร้านนู้นนะคะ ไม่เห็นนะคะคุณยายแก่ๆก็เลยแวะมาซื้อร้านนี้ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะแม่ๆ
ถึงบ้านแล้วครับผมอย่างปลอดภัยนะครับลงไป เล่นน้ำก่อนนะครับ อากาศร้อนมากเลยขึ้นรถมาครับเดี๋ยวจะลงไปแช่น้ำแล้วก็เอาเข้าบ้านกินหญ้าครับ ได้แวะซื้อหญ้ามาด้วย โน่น เต็มรถเลยนะครับ ไปลงน้ำเย็นๆเร็ว บ้านแล้วได้เล่นน้ำ เย็นๆ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ แม่ๆก็ได้มาร่วมกินขนมกินกล้วยนะคะ ตลาดนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ กำลังจะไปผูกแล้ว ทั้งหมดก็สิบสามสิบสี่เชือกเลยนะคะ เยอะมากนะคะ
แม่ตุ้มคิดว่ายังมา
ช้างเล็กช้างเด็กก็มีนะคะ ปูเป้โอ้ยน้องน้ำมนต์น้องอุ๋งอิงนะคะ โอ้เด็กเล็กน่ารักน่ารักนะคะนู่นปูเป้เรา ไปแล้วนะคะ เรากลับบ้านกะทันหันนะคะ เพราะว่าเออญาติเสียนะคะ ก็เลยได้กลับบ้านนะคะ แบบ ที่เรียกว่า ยังไม่เสียนะคะ เหมือนจะดูใจนะคะ พอถึงประมาณถึงท่าตูมแล้วนะคะ ก็เลยเสียอยู่ท่าตูมนะคะ แม่ควานก็เลย ได้ รีบกลับมานะคะ
ไปอาบน้ำ
โอ้ยดูท่ายืนลูกสาวแม่ๆนะคะ จะไปผูกแล้วนะคะ <laughs> ท่ายืน ขี่ไหม ขี่ไหม ไปได้กล้วยกลับบ้านมาด้วยนะคะสองถุงนะคะ ขอบคุณแม่ปูเป้นะคะ ที่ ให้กล้วยน้องปูเป้นะคะสองร้อยคะแนนนะคะ ถุงละห้าสิบคะแนนนะคะ ไปลูกชายตัวเล็กน้องออโต้หันมาหน่อย สวัสดีครับก่อนนี่สวัสดีครับ ลูกพ่อควานนะคะลูกแม่ควาน ขี้ดื้อสุดๆไปเลยนะคะ บ้านแล้วนะคะย่าเนี่ยนะคะสามร้อยคะแนนได้เยอะอยู่นะคะแม่แม่ เออถึงบ้านแล้ว บรรยากาศรอบๆ ยืนกินกล้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะแม่แม่เดี๋ยวเราก็จะไปทำธุระนะคะเดี๋ยวจะไปสวดอภิธรรมคืนแรกนะคะแม่แม่ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ